สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ซึ่งคาบนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของปัจจัยทางสังคมที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐาน ซึ่งต่อจากคาบที่แล้วนะคะ ที่ครูได้สอนไปในเรื่องของปัจจัยทางภูมิศาสตร์ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนแล้วก็ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ปัจจัยทางสังคมที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐาน เราจะสามารถแบ่งออกได้ทั้งหมด สี่ ปัจจัยด้วยกันค่ะ คือความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ค่ะ ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรม ความเจริญทางสังคม และความปลอดภัยและความมั่นคงในชีวิตค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดนะคะ ว่าในแต่ละปัจจัยได้แก่อะไรบ้าง สังคมที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐาน ข้อแรกค่ะ คือความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีต และส่งผลมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ซึ่งเหตุการณ์สองเหตุการณ์ใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ที่มีผลต่อการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์เราค่ะ อ่ะ อันแรกก็คือภัยทางธรรมชาติ เช่นน้ำท่วมค่ะ แผ่นดินไหว พายุหมุน และภูเขาไฟระเบิดค่ะ ซึ่งในตัวอย่างที่ครูยกมาให้ดูนะคะ ก็จะมีเพียงน้ำท่วมเท่านั้นที่เกิดขึ้นได้ในประเทศไทย ส่วนเหตุการณ์อื่นๆก็จะพบบ่อยในต่างประเทศค่ะ แต่บางครั้งนะคะ ประเทศไทยของเราก็ยังได้รับผลกระทบจากภัยทางธรรมชาตินั้น เช่น คลื่นยักษ์สึนามินะคะ ก็เป็นผลกระทบจากแผ่นดินไหวในประเทศอินโดนีเซียค่ะ สงครามค่ะ สงครามในประเทศไทยนะคะ ตั้งแต่อดีตก็จะมีสงครามเก้าทัพ สงครามยุทธหัตถี ศึกบางระจัน และสงครามในสมัยธนบุรี ในสมัยของพระเจ้าตากสินค่ะ ซึ่งทั้งสองเหตุการณ์นะคะ ก็จะส่งผลให้แต่ละชุมชนมีความแตกต่างกัน คนในชุมชนนะคะ ก็จะเกิดความร่วมมือร่วมใจกัน สร้างชุมชนขึ้นมา มีความผูกพันกันและอยู่ร่วมกันแบบพึ่งพาอาศัยกันค่ะ และก็ยังส่งผลให้ชุมชนนะคะ มีลักษณะที่เข้มแข็ง เพราะได้ผ่านศึกสงครามมาและผ่านทั้งภัยทางธรรมชาติมาค่ะ ทางสังคมข้อที่สองนะคะ คือขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมค่ะ คนส่วนใหญ่นะคะ มักจะเลือกอยู่ในชุมชนที่มีลักษณะเหมือนๆกัน เช่น การนับถือศาสนาที่เหมือนกันค่ะ การใช้ภาษาเดียวกัน อันนี้สังเกตง่ายๆเลย เหมือนกับในแต่ละภาคของประเทศไทยเรา และในแต่ละภาคนะคะ ก็จะมีวัฒนธรรมและประเพณีที่เหมือนกันค่ะ ทำให้การอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะ เราก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข และเกิดความร่วมมือกันในชุมชนค่ะ ในทางสังคมข้อที่สามนะคะ คือความเจริญทางสังคมค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนาที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ อ่ะ ซึ่งในการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นสองด้านด้วยกัน ก็คือความเจริญด้านวัตถุ ด้านวัตถุคืออะไร ด้านวัตถุก็เช่น อาคารบ้านเรือนนะคะ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากอดีตที่เป็นบ้านไม้ ปัจจุบันก็มีการผสมผสานวัฒนธรรมตะวันตกขึ้นมาค่ะ หรืออาจจะเป็นเส้นทางคมนาคม ก็คือถนนหนทางค่ะ มีการทำถนนได้สะดวกสบายขึ้น แล้วก็เดินทางได้สะดวกขึ้นค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือความเจริญด้านวัฒนธรรมค่ะ ก็คือมีการพัฒนาในเทคโนโลยีทางการแพทย์การรักษา แล้วก็มีการพัฒนาในการทำอุตสาหกรรมการประกอบอาชีพ หรือการทำเกษตรกรรมค่ะ และปัจจัยทางสังคมข้อสุดท้ายนะคะ คือข้อที่สี่ค่ะ ความปลอดภัยและความมั่นคงในชีวิต ในอดีตนะคะ มีการสร้างกำแพงเมืองและคูเมืองไว้ เพื่อป้องกันการโจมตีจากบุคคลภายนอกค่ะ ในตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นกำแพงเมืองเก่าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ และยังมีการออกกฎหมายและกฎระเบียบขึ้น เพื่อให้ผู้คนนะคะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข เช่นกฎจราจร ทำให้บ้านเมืองนะคะ มีระเบียบวินัยและน่าอยู่ขึ้นค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ครูก็จะให้นักเรียนเขียนใบงานที่หนึ่งอันนี้ลงไปในสมุดแล้วตอบคำถามให้เรียบร้อยค่ะ ใครที่ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูดูได้เลยนะคะ จากกันวันนี้ครูก็ขอฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องของครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ